นิสสันเทียน่า สองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ แอล Sport Series มาพร้อมคู่กระจังหน้าโครเมียมพร้อมไฟเดย์ไลท์ มาพร้อมคู่ไฟตัดหมอกชุดโครเมียม พร้อมล้ออัลลอยขอบ สิบหก จากโรงงาน พร้อมที่จับประตูชุดโครเมียมสวยหรูหรา มาพร้อมไฟท้ายตาเพชร พร้อมสปอยเลอร์ชุดแต่งโครเมียม เป็นรถซีดาน มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุด สมรรถภาพรถดูหรูหรา เป็นรถขนาดกลางกึ่งขนาดใหญ่ ภายในห้องผู้โดยสารมาคู่กับเบาะหนัง และคอนโซลสีดำ ตัดกับลายไม้เพิ่มความหรูหรา มาพร้อมคู่กับแอร์หลัง ให้ความเย็นฉ่ำสบายสำหรับคนนั่งคู่หลัง พร้อมด้ามจับชุดสีดำตัดลายไม้ ภายในด้านคนขับด้านหลัง มาพร้อมกับชุดวางแก้ว ให้ความหรูหรานั่งสะดวกสบาย วิทยุซีดี พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และปุ่มพุชสตาร์ท ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ เบสท์คาร์ ออโต้